สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับซีนะคะ ในช่วงเม้าท์มอยบอกโปร เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยมีโปรอะไรเด็ดๆบ้าง ไปดู เรามาเริ่มกันที่ August Surprise Deal ช็อปสนุก ลดทุกวัน ลดทั้งเว็บ แอดไวซ์มาพร้อมกับดีลสุดพิเศษ เพียงช็อปง่ายๆผ่านเว็บ แค่กรอกโค้ดก็ลดสูงสุด 2,800 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 14,000 บาท ช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น มาต่อกันที่ LIMITLESS CREATIVITY สร้างสรรค์ไม่รู้จบกับ Laptop AI สนุกทุกการใช้งาน เพียงช็อปโน้ตบุ๊กทุกรุ่นที่ร่วมรายการนะคะ ลงทะเบียนรับฟรี True Wireless Onikuma T18 หูฟังสุดเก๋ไม่ซ้ำใครแน่นอน มูลค่า 690 บาท ช็อปได้แล้ววันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ พบกับงานสุดอลังการ Mobile Expo รวมสมาร์ทโฟนลดราคาจัดเต็ม พร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด 36 เดือน รับเครดิตเงินคืนสูงสุด 26,000 บาท และใครที่ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ก็ผ่อนมือถือได้ง่ายๆ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว Accessory และสินค้า clearance ยังลดสูงสุดอีก 50%และอย่าลืมนะคะ สแกน QR Code รับของแถมสุดเก๋ฟรี พร้อมเปิดศึกชิงแชมป์การแข่งขัน ROV เกมที่ใครๆก็ต้องรู้จัก ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท ได้ทั้งมือถือราคาดี และยังได้ลุ้นรางวัลสุดยิ่งใหญ่ ห้ามพลาดตั้งแต่วันนี้ถึง 29 กันยายนนี้ ปลดล็อกทุกขีดจำกัดด้วยจอมอนิเตอร์ AOC ครบทุกฟังก์ชันช็อปที่แอดไวซ์นะคะดีลดี คุณภาพเกินราคา เพียงกรอกโค้ด AOC 300 รับส่วนลดทันที 300 บาท ด่วนโค้ดมีจำนวนจำกัดตั้งแต่วันนี้ถึง 15 กันยายนนี้ Knockout Deal ลุยทุกเกม พร้อมชนทุกสังเวียน AMD ตอกย้ำความเดือดด้วยโน้ตบุ๊ก CPU แจ่มๆช็อป Ryzen 5 และ Ryzen 7 รับทันที มวยไทยแพลนมูลค่า 990 บาทช็อป Ryzen 9 รับทันที box set มวยไทยมูลค่า 3,990 บาท พร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด 36 เดือนช็อปได้แล้ววันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้ สาย gaming gear บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ Let's play a game with Gaming Gear Signo อุปกรณ์ Gaming Gear คุณภาพดี ลดสูงสุด 25%ช็อปที่แอดไว้วันนี้ผ่อน 0% นานสูงสุด 24 เดือนช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ท้าทายทุกขีดจำกัดไปกับโน้ตบุ๊ก Desktop All in one จากแบรนด์ Acer ช็อปที่แอดไว้วันนี้นะคะ รับส่วนลดสูงสุด 2,500 บาท คุ้มขนาดนี้สายทำงานต้องช็อปแล้วนะคะ พร้อมผ่อน 0% นานสูงสุด 36 เดือนช็อปได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 27 สิงหาคมนี้เท่านั้น โปรเดือน 8 ก็จะเดือดๆประมาณนี้นะคะทุกคน EP หน้าจะมีโปรอะไรมาเมาส์อีก รอติดตามกันนะคะ แล้วฝากไว้ด้วยนะคะ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว